โอเคครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ เราก็ได้ สตริง Launcher ของภาคเบิร์ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ซื้อ ด้ามจับมาด้วยนะฮะ อึ๊บนี่ฮะ เป็นแบบสุ่มสีนะครับได้สีเหลืองมานะฮะ ก็ ใส่ท่านี้ดีกว่า นะครับ เอ่อ ท่านี้ นี่ โอเค นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบดูกันนะครับว่า ระหว่างนะครับ ไอ้เจ้าแบบตัวที่ดึงแบบนี้นะครับ กับ สตริง Launcher นะครับ อันไหนมันจะดีกว่าซึ่งผมเป็น สตริง Launcher นะเพราะว่า อันนี้มันไม่ได้เรื่องนะครับ เพราะอะไรนะครับนี่ครับ เดี๋ยวดูครับ ชุบ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้มันไม่ได้เรื่องเพราะว่า มัน มันแบบว่า แบบเนี้ยเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะครับมันก็เลยชุดไม่แรงนะฮะ นะครับ แปลว ชุดไม่ติดด้วยซ้ำ เอาใหม่ นี่ครับ ชุดเบามากครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน จากไอตัวนี้ เป็น นี่เลย ยึบ ตัวนี้หมุนได้ทั้ง หมุนขวา เอ่อขออนุญาตเปิดไฟ ตัวนี้นะครับหมุนได้ทั้งเอ่อ หมุนขวานะครับตัว R นะ หมุนซ้าย ตัว L นะครับผม เป็นตัว launcher ซ้ายขวานะฮะ ก็ดีเลย มาดูกัน ว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ แล้วก็แชร์เทคนิคการชูตให้แรงๆด้วยนะ เทคนิคการชูตแรงๆก็คือ แบบนี้ แล้วก็มือแบบนี้ นี่ครับ แรงครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เนี่ยโคตรแรงอะ เนี่ย เนี่ย น่ะ เนี่ย ทำแบบนี้ครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูกันครับ สามสองหนึ่ง ว้าว เอาใหม่แรงเกิน <laughs> เนี่ย เดี๋ยวมาให้ดูแบบนี้แล้วกัน อ่ะเนี่ย แบบนี้ แบบว่า อ่ะ นะครับ แบบนี้ครับ แรงครับผม สุดยอดครับ แล้วก็อึ๊บ ถ้าทำแบบนี้จะชุดได้แรงมากก็คือถ้าแบบนี้แนะนำไม่ทำแบบนี้ เนี่ย ดึงออกจากข้างนะครับ นี่ครับ เนี่ย ดูแบบนี้ โอ้โหแรงเลยครับ โอ้โหบะ what <laughs> ก็ นะครับ เฮ้ย นี่แค่จับนะเนี่ย หลุดง่ายเกิน นะโอเค เดี๋ยวลองใหม่ โอเครอบสุดท้ายจะจบคลิปละนานเกินนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น สตริง Launcher ของภาค Metal กับภาค X นะครับ มาทีเดียวสองอันเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ก็บ๊ายบายครับผม